Bounds.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะก็วันนี้เราอยู่ในเกมราดเดออนเอิร์ดเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ผมจะทำการลุยสถานีตำรวจนะครับให้ท่านผู้ชมดูเนื่องจากว่ามันเป็นอีเวนต์ของฤดูกาลที่ 30 แล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับงานนะครับท่านผู้ชมนะจะมีจัดการซอมบี้นะครับ35 ตัวนะครับส่วนงานที่ 2 ก็คือสร้างความเสียหาย 35,000นะครับส่วนงานที่ 3 ก็คือต้านฝูงซอมบี้ 90 ฝูงนั่นเองนะครับก็ถือเป็นจำนวนฝูงที่เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะมีท่านผู้ชมจากทางบ้านนะครับส่งคลิปมานะครับผมนะเป็นคลิปเกี่ยวกับการวางกับระเบิดนั่นเองนะครับนะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับนะเป็นคลิปจากทางบ้านนะ
นี่นะครับ วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาตรงๆ เล็งให้ตรงแบบเตาเนี่ยครับเยื้องๆมานิดนึง หันหน้ามาฝั่งนี้แล้วก็วางครับ มันจะเป็นการวางระเบิดแบบ 100% สามารถจัดการภายในลูกเดียวได้ครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึง นี่นะครับ ไม่ต้องวิ่งมาก็ได้นะครับ แค่เล็งให้ตรงกับเสานี้ แล้วก็เยื้องมานิดนึง แล้วก็วาง ง่ายมากเลยครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการวางกับระเบิดนั่นเองนะก็เป็นคลิปที่ท่านผู้ชมจากทางบ้านส่งมาให้นะครับผมเป็น ทริคเล็กน้อยๆนะครับนะมีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับท่านผู้ชมนะผมเป็นคนที่วางกับระเบิดไม่ค่อยแม่นนะสังเกตจากคลิปเก่าๆนะครับหลายๆคลิปที่ผมลงไปเกี่ยวกับสถานีตำรวจนะผมก็วางกับระเบิดไม่ค่อยแม่นก็มีท่านผู้ชมส่งคลิปมาให้ดูนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือแบบถ้าในคลิปก็โดน 100% เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ลองเอาไปลองทำกันได้นะครับท่านผู้ชมนะเอาไปลองทำกันได้นะก็ต้องขอบคุณคลิปจากทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้เนาะก็ถือว่าเป็นเกร็ดเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยสถานีตำรวจกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับช่วง wave ที่ 1 ถึง wave ที่ 5 นะครับเรายังสามารถใช้อาวุธระยะประชิดได้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะช่วง wave ที่ 1 ถึง wave ที่ 5 นะก็ในคลิปมันอาจจะเร็วหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่าผมได้ทำการเร่ง speed คลิปเนาะแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมนะในช่วง wave ที่ 1 ถึง wave ที่ 5 เรายังสามารถใช้อาวุธระยะประชิดได้อยู่นะครับส่วน wave ที่ 6 ขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้ระเบิดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแต่สำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ใช้ระเบิดนะผมจะใช้เป็นปืนยิงระเบิดแทนเนื่องจากว่าระเบิดผมไม่เหลือแล้วนะท่านผู้ชมนะระเบิดไม่เหลือแล้วนะครับแต่การใช้ปืนยิงระเบิดเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือปืนยิงระเบิดมันสามารถซ่อมได้นะครับท่านผู้ชมนะมันสามารถเอาไปซ่อมได้ที่โซน VIP ในปั๊มน้ำมันนะ การซ่อมปืนนะครับนะในโซน VIP นะครับเราต้องมีโซน VIP level 5 ขึ้นไปนะครับเราถึงจะสามารถซ่อมปืนได้แต่สำหรับผู้เล่นคนไหนที่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล่นลำบากหน่อยนะครับนั่นก็คืออาจจะเสียไปเลยนะครับแต่ผมจะยิงแบบไม่ยิงให้หมดนะผมจะยิงแบบเหลือไว้อยู่ติ่งนึงนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อที่จะเอาปืนไปซ่อมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับนะใช้ปืนยิงระเบิดจะคุ้มกว่าใช้ระเบิดนะเพราะระเบิดมันใช้แล้วหมดไปนะครับส่วนปืนยิงระเบิดมันจะสามารถเอาไปซ่อมได้เนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการกินยาฟื้นคืนชีพสำรองไว้ก่อนนะผมก็กลัวผมตายอยู่เหมือนกันนะครับขี้เกียจกลับไปเริ่มใหม่ขี้เกียจกลับบ้านแล้วมาใหม่นะโอเคเดี๋ยวเราลุยกันนะครับท่านผู้ชมนะในคลิปก็จะมีความเร็วอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับท่านผู้ชมยิงปุ๊บนะครับผมยิงปุ๊บยิงปุ๊บตายปั๊บนะก็มันค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยเนื่องจากว่าผมเร่ง speed คลิปไปเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะส่วนปืนกระบอกไหนที่ใกล้พังนะครับผมก็จะเอาปืนยิงระเบิดกระบอกไหนที่ใกล้พังผมก็จะเก็บไว้นะครับไม่ใช้จนพังเนาะเพราะว่ามันจะเอาไปซ่อมได้อยู่นะ โอเคเห็นไหมมันไม่ได้ยากนะครับผมรู้สึกว่าปืนยิงระเบิดมันจะง่ายกว่าการปาระเบิดนะครับผมเพราะเราสามารถเล็งให้โดน หน่วยปราบจราจรหน่วยปราบจราจรได้นะครับผมนะก็คือตัวถือโล่นั่นเองนะส่วนถ้าเราใช้ ระเบิดเนี่ยมันก็ต้องปา ส่วนตัวผมนะจะปาโดนแค่พวกที่วิ่งเข้ามาประชิดตัวแล้วนะส่วนหน่วยปราบจราจรหรือตัวถือโล่เนี่ยมันจะเดินช้านะครับมันจะไม่โดนระเบิดนะแต่ถ้าผมใช้ปืนยิงระเบิดเนี่ยผมจะสามารถกะให้โดนไอ้พวกถือโล่ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็เลยรู้สึกว่าปืนยิงระเบิดมันจะคุ้มกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็มันจะสามารถซ่อมได้ด้วยนะ โอเคส่วนปืนนะครับผมนะส่วนปืนและ ยากับชุดนะไม่รู้ว่าผมจะเตรียมมาพอหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถ้าไม่พอเดี๋ยวเราจะสามารถกลับไปเอาที่บ้านได้นะเนื่องจากว่าเราในอีเวนต์เนี่ยเราสามารถหยุด wave ได้นะครับท่านผู้ชมนะหยุด wave ออกไปข้างนอกได้นะแล้วกลับเข้ามาใหม่ถึงเราจะตายนะครับท่านผู้ชมนะ wave ก็ยังจะอยู่ที่ wave เดิมนะครับไม่เริ่มจากศูนย์ใหม่นะไม่เหมือนปกตินะปกติถ้าเราตายเราจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะถ้าเราตายปุ๊บเราจะสามารถลุย wave ต่อได้จาก wave เดิมที่เราตายเลยนะครับสมมุติผมตายที่ wave 20 อย่างเงี้ยพอผมกลับมาอีกรอบผมก็จะสามารถเริ่มที่ wave 20 ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นข้อดีของอีเวนต์นี้นะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ skin มอไซค์สถานีตำรวจนะครับให้มาลุยในอีเวนต์นะครับมันจะเล่นง่ายนะครับท่านผู้ชมถึงเราตายเราก็จะสามารถกลับมาเล่นแล้วก็เริ่มนับต่อจากเดิมได้แล้วไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าง่ายนะครับสำหรับอีเวนต์สถานีตำรวจนะครับมันก็มาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูเลยนะครับเนื่องจากว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากคลิปที่ผมมาลุยไอสถานีตำรวจแบบปกตินะครับนะแค่มันจะสามารถ ไอ้นี้ได้นะครับผมนับต่อจากเดิมได้แค่นั้นเองนะท่านผู้ชมนะผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ไหนๆก็มันมาแล้วก็เลยทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะเนื่องจากมีแค่อีเวนต์นี้นะครับผมนะที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จังหวะเมื่อกี้ก็โดนระเบิดตายไปนะครับท่านผู้ชมแต่ผมมียาฟื้นคืนชีพนะครับท่านผู้ชมนะจังหวะเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ลืมบอกนะครับท่านผู้ชมนะยาฟื้นคืนชีพผมหายแล้วเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลุยกันนะอันนี้ก็ wave ที่28แล้วนะครับถือว่าไปไวมากนะครับเนื่องจากว่าผมเร่ง speed คลิปไปนะคลิปนี้อันต้องขอยอมรับตรงๆนะครับท่านผู้ชมนะผมได้อัดคลิปมาก่อนแล้วผมได้มาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องขอยอมรับตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้พากย์ไปเล่นไปนะครับนะเนื่องจากว่า มันช่วงที่ผมเล่นนะครับมันมีเสียงไอ้รบกวนเยอะนะครับผมก็เลยไม่ได้พากย์ไปตอนนั้นเนาะผมก็เลยเอามาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะโอเคเราก็เวฟที่30กันแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนะตอนนี้เราก็ดำเนินมาถึงเวฟที่32กันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ภารกิจแรกก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการจัดการซอมบี้ในสถานีตำรวจนะครับผมนะ35ตัวนะส่วนเรายังเหลืออยู่2ภารกิจก็คือสร้างความเสียหาย 35,000 นะครับผมแล้วก็ต้านฝูงซอมบี้นะครับผม90ฝูงมันเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ90ฝูงนะครับอีกแค่9 wave ก็ได้99 wave แล้วนะครับถือว่าเป็น อีเวนท์ที่โหดมากๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ไม่มีปืนไม่มีระเบิดนะครับผมไม่ต้องมาลุยก็ได้นะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับข้ามไปก่อนก็ได้เราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ทุกอีเวนต์นะครับท่านผู้ชมนะเอาเฉพาะอีเวนต์ที่เราเล่นไหวนะเพราะแต่ละอีเวนต์ที่มันมาเนี่ยอย่างอีเวนต์สถานีตำรวจนะครับการสกัดนะอีเวนต์สังเวียนนะครับอีเวนต์ชุมชนเนี่ยเป็นอีเวนต์ที่ใช้ปืนเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมนะอีเวนต์พวกนี้ที่มานะก็มันก็ลำบากนะครับท่านผู้ชมนะเพราะงั้นถ้าใครที่ไม่มีปืนเยอะไม่มีอะไรเยอะก็ข้ามไปก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับอีเวนต์พวกนี้นะครับท่านผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ให้หมดนะถ้ารู้สึกว่าเล่นแล้วไม่คุ้มก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะนี่นะครับมันดีอย่างนึงนะครับท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่ามันไอ้นี่นะปืนยิงระเบิดมันสามารถเอาไปซ่อมได้นะครับท่านผู้ชมมันก็เลยดีตรงนี้นะท่านผู้ชมเราก็จะสามารถเก็บปืนยิงระเบิดไว้ได้แล้วเราก็เอาไปซ่อมเล่นที่หลังนะครับท่านผู้ชมมันจะสามารถทำให้ผมลุยสถานีตำรวจได้หลายครั้งขึ้นนะเพราะปกติผมใช้แต่ระเบิดนะครับผมนะแล้วเราก็มานึกได้เอ๊ะปืนยิงระเบิดมันก็ซ่อมได้เหมือนกันนี่นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาลุยตรงนี้กันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาปืนยิงระเบิดไปซ่อมด้วยนะครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมตอนนี้เวฟที่44เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็เดินมาถึงเวฟที่44แล้วผมก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็เนื่องจากว่ามันก็ไม่ต่างจากเดิมอะไรมากมายนะครับแค่ยิงแค่ฆ่าซอมบี้ให้ตายแล้วก็ปาระเบิดยิงระเบิดให้โดนแค่นั้นเองนะตอนนี้ปืนนะครับผมปืนที่เอามาไว้เคลียร์ซอมบี้นะครับผมนะใกล้จะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปเอาปืนก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปเอาปืนเนาะพวกปืนพกนะครับพวกปืนที่แบบเอาไว้เก็บพวกตัวเป็นเศษๆนะท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้กลับบ้านไปเอาปืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ปืนพกมา3กระบอกปืนลูกซอง2กระบอกแล้วก็ตูตี3กระบอกนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยนะครับเวฟที่45แล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งนึงแล้วอ้าวตายเฉยเลย <laughs> จังหวะเมื่อกี้ตายนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จังหวะเมื่อกี้ก็ตายไปนะครับยิงระเบิดโดนตัวเองไปนะไม่ได้ใส่ยาฟื้นคืนชีพมานะแต่รอบนี้มีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะยาฟื้นคืนชีพนะครับท่านผู้ชมที่ใช้ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับท่านผู้ชมขี้เกียจกลับบ้านนะจริงๆขี้เกียจกลับบ้านแล้วก็มาใหม่นะจริงๆ wave มันนับต่อจากเดิมนะครับมันไม่ได้เริ่มใหม่เนาะแต่ผมขี้เกียจกลับบ้านนะครับก็เลยใช้ยาฟื้นคืนชีพไว้เนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ wave 45 แล้วนะ45 46 แล้วเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ปาระเบิดนะคลิปนี้ผมยิงระเบิดอย่างเดียวนะครับนะส่วนการวางกับระเบิดนะครับก็มีท่านผู้ชมอธิบายไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปจากทางบ้านที่ส่งมาอะไรที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ เป็นคลิปแนะนำนะครับท่านผู้ชมเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสามารถส่งมาบอกกันได้นะครับนะถ้าเป็นคลิปที่ มีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะผมก็จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมดูแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะ wave ที่50แล้วนะครับท่านผู้ชมไปไวมากนะไปไวมาก ก็เหลืออีก40 wave นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมได้บัตรฟ้าแค่8ใบเองนะครับผมนะถ้าจะให้คุ้มค่านะครับถ้าเรามาลุย90 wave เนี่ยเราต้องได้บัตรฟ้ามากกว่า20ใบนะครับมันถึงจะคุ้มนะครับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าได้ไม่ถึง20ก็ถือว่าขาดทุนนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ต้องบอกว่าสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมต้องบอกว่าเราลุยสถานีตำรวจนะครับนะเราจะได้บัตรมาด้วยนะส่วนบัตรนะครับเราก็จะแลกนะครับเราจะเอาไปแลกนะครับแนะนำนะครับผมแนะนำให้เอาไปแลกนะครับให้พยายามให้ได้บัตรม่วงได้เยอะที่สุดนะครับนะแต่ส่วนมากผมลุยแต่ละครั้งนะผมจะได้บัตรม่วงเต็มที่ก็2ใบแค่นั้นเองนะครับไม่เคยถึง3สักทีนะเต็มที่นะครับได้แค่2ใบนะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครได้ถึง3ใบก็ถือว่าฟุกมากนะครับท่านผู้ชมนะได้2ใบ3ใบนี้ไม่ได้หมายความว่ามัน drop จากการฆ่าซอมบี้นะแต่ก็คือการเอาไปแลกนะครับท่านผู้ชมนะก็เอาบัตรทุกบัตรเนี่ยไปแลกนะครับผมได้บัตรม่วงแค่อย่างเต็มที่ก็ได้แค่2ใบแค่นั้นเองนะท่านผู้ชมนะไม่เคยได้ถึง3นะครับและก็ไม่เคยเห็นซอมบี้ตัวไหนที่มัน drop บัตรม่วงนะไม่รู้ว่ามัน drop หรือเปล่านะถ้ามี drop ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะใครที่เคยเล่นแล้วมันมี drop ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึง wave ที่60แล้วถือว่าไวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เราเร่ง speed คลิปไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะคือสาเหตุที่เร่ง speed คลิปเนื่องจากว่าผมไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับนะบางครั้งคลิปมันนานเกินไปมันก็ดูน่าเบื่อนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันแค่ยิงระเบิดจัดการซอมบี้แล้วก็เอาปืนพกมาเก็บตัวเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับผมนะก็เลยมันก็เป็นการวน loop ซ้ำๆนะครับผมก็กลัวท่านผู้ชมเบื่อนะครับผมก็เลยต้องทำการเร่ง speed คลิปนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยชอบการเร่ง speed คลิปอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะอีกอย่างหนึ่งถ้าผมทำคลิปนานอะไรเงี้ยสมมุติทำคลิป 40-50 นาทีมันก็จะ render คลิปนานด้วยอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะกว่าจะได้ลงคลิปอาจจะช้านะครับท่านผู้ชมอาจจะรอนานนะครับยิ่งช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง wave ที่64แล้วนะครับผมนะก็ถือว่า เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับอีกประมาณ25 wave ก็จบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ตายไปรอบนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ตายไปรอบนึงแล้วเนาะ โอเคนะครับปืนยิงระเบิดบางครั้งก็หลงหลงลืมๆนะครับยิงจนหมดแม็กก็มีนะความจริงจะเก็บไปซ่อมใช่ไหมแต่บางครั้งก็ลืมนะครับยิงจนหมดแม็กก็มีนะ โอเคแค่เราหลบระเบิดให้พ้นก็พอนะครับท่านผู้ชมหลบตัวหลบระเบิดให้พ้นไม่ใช่หลบระเบิดนะหลบตัวระเบิดให้พ้นนะครับเพราะมันระเบิดแรงมากๆอาจจะโดนทีเดียวตายเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับท่านผู้ชมก็เพราะงั้นก็ระวังดีๆนะ ต่อไปนะครับ wave ที่69แล้วนะครับผมจะ70 wave แล้วนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเร็วมากนะถือเป็นเกมที่เร็วมากนะครับผมนะต่อไปเป็น wave ที่70นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคนะครับผมเห็นไหมนะเราจะสามารถกะระยะให้โดนตัวระเบิดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวไม่ใช่ตัวระเบิดสิตัวถือโล่ด้วยนะครับถ้าเราใช้ปืนยิงระเบิดเนาะ เห็นไหมนะครับท่านผู้ชมนะก็พยายามนะครับทำให้ซอมบี้แต่ละตัวนะมันเหลือเลือดให้น้อยที่สุดนะครับเราจะไม่ได้ต้องเสียไอ้พวกปืนพกปืนตูตีเยอะนะครับในการตามเก็บพวกซอมบี้ที่เหลือเลือดเป็นเศษอยู่นะพยายามทำให้มันเหลือเลือดน้อยที่สุดนะครับนะจังหวะนี้เนาะก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับมันจะเปลืองแค่ปืนพกปืนที่เอาไว้เก็บพวกตัวเล็กตัวน้อยนะครับพวกที่แบบเลือดมีเลือดเหลือนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะลิ้นเป็นพันกันลิ้นเป็นพันกันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับเราจะเปลืองปืนแค่ปืนที่เอาไว้เก็บพวกตัวที่เหลือเลือดเป็นติ่งนะครับท่านผู้ชมนะก็ส่วนปืนยิงระเบิดเราจะสามารถเอาไปซ่อมได้อยู่นะครับอันนี้เล่นได้ไม่ต้องเสียดายเลยนะสำหรับตัวผมนะสำหรับใครที่สามารถซ่อมปืนได้นะครับนะอยู่ในโซน VIP level 5นะครับท่านผู้ชมนะเราจะสามารถซ่อมปืนได้อยู่นะครับท่านผู้ชมก็มันจะ ปืนยิงระเบิดเราเล่นเราจะสามารถเอาไปซ่อมได้อยู่นะเพราะงั้นก็เล่นไม่ต้องกลัวนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกปืนตูตีปืนพกปืนลูกซองที่เอามาไว้เก็บพวกตัวที่เหลือเป็นเศษเนี่ยอันนี้ก็จะเปลืองปืนพวกนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะก็ให้ระวังตรงนี้ไว้นะครับเพราะงั้นก็ตอนโยนระเบิดหรือว่ายิงระเบิดนะครับหรือวางกับระเบิดเนี่ยพยายามให้โดนทุกตัวนะครับท่านผู้ชมนะมันจะสามารถทำให้เราเล่นสบายขึ้นนั่นเองนะท่านผู้ชมนะโอ้ชุดก็พังนะครับผมนะนี่จังหวะนี้ไม่โดนซอมบี้ตบตายนะ โอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็ wave ที่เท่าไหร่แล้ว78แล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่า มาเร็วอยู่พอสมควรนะครับไม่เร็วหรอกนะ <laughs> เราเร่ง speed คลิปนะครับมันไม่ได้เร็วอะไรเลยนะก็คลิปนี้อัดอยู่ประมาณ40กับ50นาทีนะครับนะแต่ว่าเร่งพอเราเร่ง speed คลิปแล้วก็เหลือประมาณกี่นาทีก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม ไปกันต่อนะครับ wave ที่79แล้วเนาะ เห็นไหมครับอันนี้ยังเหลือหน่วยปราบจราจรนะหน่วยปราบจราจรนะครับหรือตัวถือโล่นั่นเองนะตัวนี้ผมรู้สึกเกลียดมาก ถ้าใครที่ดูผมบ่อยๆนะก็จะรู้ว่าผมเกลียดไอ้ตัวถือโล่มากเนื่องจากว่าตัวถือโล่เนี่ยมันเวลามันยกโล่เนี่ยเรายิงไม่เข้าเลยนะถึงเราจะโยนระเบิดใส่มันนะครับแต่ถ้ามันถือโล่อยู่ระเบิดก็จะไม่มีผลนะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะขี้โกงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะเป็นตัวที่น่ารำคาญอยู่พอตัวเลยนะก็ถ้าเลือกตัวไหนออกจากเกมได้ผมจะเลือกตัวนี้แหละออกจากเกมนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ wave ที่82กันแล้วเนาะมาเร็วจัดเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคอาจจะไปไวหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะเกมเร็วหน่อยนะครับนะต้องขออภัยด้วยเนาะปืนผมจะพอหรือเปล่าเนี่ย นะครับผมนะ อีก7 wave นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เหลืออีก7 wave นะครับนะตอนนี้84กันแล้วเนาะท่านผู้ชมนะผมได้บัตรใบบัตรฟ้าคิดว่าน่าจะไม่ถึง20ใบแน่นอนเลยคิดว่ารอบนี้น่าจะขาดทุนนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับนะก็จะไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับนะเพราะว่า wave มันนับต่อจากเดิมนะมันไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมเราจะสามารถเล่นได้สบายๆเล่นได้ชิวๆไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็85แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ก็ตายไปนะครับท่านผู้ชมนะ ภาพตัดเมื่อกี้นะครับผมจังหวะเมื่อกี้ตายไปนะครับผมนะก็เนื่องจากว่ายิงระเบิดโดนตัวเองนะครับท่านผู้ชมยิงระเบิดโดนตัวเองแล้วมันก็สตันเราด้วยนะครับแล้วตัวระเบิดมันก็ระเบิดพอดีนะครับเมื่อกี้ก็เลยตายไปนะจังหวะเมื่อกี้นะ เอาตายอีกรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ตาย2รอบแล้วนะท่านผู้ชมนะตาย2รอบติดแล้วนะ โอเคนะ นะครับนะก็เหลือหน่วยปราบจลาจล3ตัวนะเดี๋ยวเอาปืนลูกซองยิงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนะมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับท่านผู้ชมนะเวลามันเหลือไอ้พวกไอ้หน่วยปราบจลาจลอย่างเงี้ยคือมันอึดนะครับผมมันค่อนข้างที่จะเปลืองปืนในการยิงนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับนะเห็นไหม ตอนนี้ก็ wave ที่87แล้วนะครับอีก 2-3 wave เองนะท่านผู้ชมก็จะจบแล้วนะ โอเคนะครับผมนะไปเรื่อยๆนะครับผมนะมันอาจจะเร็วหน่อยนะครับในคลิปนี้นะครับนะเนื่องจากเร่ง speed คลิปนะอาจจะเร็วไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวลุยกันต่อนะ จะจบแล้วจะจบแล้วอีก2 wave จะจบแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ตายไป2ช็อตนะครับสรุปในเกมนี้นะครับผมน่าจะตายไปประมาณ 3-4 รอบแล้วนะท่านผู้ชมนะถ้ารวมยาฟื้นคืนชีพด้วยน่าจะ 4-5 รอบนะ ถ้าไม่ใช่ยาฟื้นคืนชีพก็จะตายประมาณ 4-5 รอบเลยนะอันนี้ใช้ยาฟื้นคืนชีพสำรองไว้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับโอเคเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสถานีตำรวจนะครับผมนะ99 90 wave นะครับท่านผู้ชมก็ตายไปประมาณ 4-5 รอบนะครับถ้ารวม ไอ้นี่ด้วยนะยาฟื้นคืนชีพด้วยก็จะตายไปประมาณ 4-5 รอบ ก็รู้สึกว่าเล่นกากขึ้นเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ได้บัตรฟ้ามา15ใบนะครับท่านผู้ชมนะบัตรฟ้ามา15ใบเนาะ ก็ไม่ถึง20ใบไม่ถึง20ใบก็ค่อนข้างที่จะขาดทุนนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ส่งคลิปมาให้นะครับนะคลิปเกี่ยวกับการวางกับระเบิดที่สถานีตำรวจนะครับนะก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะอันนี้ผมก็ได้ไปขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับที่ส่งคลิปมาให้แล้วนะก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับนะเดี๋ยวเรามาแลกบัตรตำรวจดูนะครับว่าเราจะได้บัตรม่วงกี่ใบนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนะเดี๋ยวเราซื้อขายกันก่อนเลยนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับลุยสถานีตำรวจ90 wave นะครับท่านผู้ชมผมได้บัตรม่วงมา2ใบนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมอะไรมากมายนะครับเพราะปกติผมก็ได้แค่2ใบอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะก็เสียปืนยิงระเบิดไปนะครับแต่เรายังเอาไปซ่อมได้อยู่นะครับนะก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับนะคลิปนี้อาจจะเร็วหน่อยนะก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะเจอกันครับผมนะสวัสดีครับผม
Bounds.